สวัสดีญาติโยมพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายชาวอีสานและคน ทางภาคกลางก็ดี คนอีสานของเฮา มันมีหลายแบบหลายตอนคนเฮามันมักม่วนอีสานมักม่วน มามื้อนี้จะว่าเป็นคำผญา เว้าผญาคำอีสานผญาอีสานเนี่ยของเฮาให้ญาติโยมพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานเฮาได้ฟัง เป็นคำกลอน อีสานแท้ๆล่ะเป็นคำผญา เป็นผญาอีสานแท้ๆล่ะ บทนี้คือเป็นบทขั้นสินะ ขั้นสิเดินไปหน้านะ ขั้นสิเดินไปหน้าหาเหลียวหลังเบิ่งสากรพี่น้องเอ๋ยนะ ขั้นมาลืดทืดเท่า เศร้าถอนเจ้าอย่าไป นะ นี่ก็ว่าสิไปใส่มาใส่ก็ให้เหลียวเบิ่งเจ้าก่อนพะนะครับมันมืดมาลืดทืดเท่าอย่าสไปคือฟ้าฝนที่ตกนี่ห้ามให้พากันเศร้า อยู่เฮียนอยู่ซ่านก่อนนะ ขั้นสิเป็นขุนไห้ ถามดูพวกไผ่ ขั้นแม่นไผ่บ่พร้อม ก็แปลงบ้านบ่เฮียงสันแล้ว นี่คันที่เป็นผู้ดีผู้ใหญ่แล้วก็ต้องไปถามเบิ่งพวกไผ่ราษฎรแต่คนเขาพร้อมบ่เขาบ่พร้อม ก็เขาก็บ่เอาละ ไปเฮ็ดหยังมันก็บ่เจริญอันท่านพวกไผ่เขาบ่พร้อมแต่พวกประชาชนเขาบ่พร้อม นี่ล่ะ คำแปลออกมาแน่ก็นี่ก็สิว่าเป็นกรไปเรื่อยๆให้พ่อแม่พี่น้องแปลเอาเองแปลฟังกันเอาเอง กันสิกินกินแต่มันยังฮ้อน แกงบอน บ่คันปาก คันมันเย็นจังสิคุย เปียงอ้อยอ้อยบ่ลงพี่น้องเอ๋ยนะ แกงบอน คันสิกิน ตับฟ้า แขนบ่ยาวยื้อบ่ฮอด คันสิกินตับฟ้าแขนบ่ยาวยื้อบ่ฮอด คันสิกินปอดฟ้าแขนสั่นยื้อบ่ถึงเจ้าเหลนะ คันสิถามข้าวเจ้าคอยสิถามข้าวอ้อย คอสั่น ป้องที่กินหวาน ถามข้าว หวี ใบตาล แกงเย็นย่ำฮ้อน ถามข้าวตาล สามต้น เมี่ยงสากลยังคอยอยู่ดีบ่ หรือ เพิ่น หรือเพิ่นสิน งานั่น หรือเพิ่นสินเงานี่เปียงถิ่มให้ตายเพียงเคิงล้ำ ให้ตายถิ่ม งานนั่นเงาเปียง เพิ่นฟันเงาเปียง ให้ตายเพียงเคิงลำแล้วบ่ นี่คำผญาเว้ามาก็บ่ถือปานใดกระตกกระเต็ก ก็ก็บ่เคยอ่านผญาว่าจักเที่ยพี่น้องเคยเว้าผญานี่ผญา บั้นคิดต่อ คิดต่อเจ้า คือดังคือคือคือดังต่อหั่ง คิดต่อเจ้าคือดังต่อหั่งคือด่างต่อหั่ง คิดต่อเจ้าคือด่างต่อหั่ง ด่างต่อด่างต่อ คิดต่อเจ้า คือด่างคือด่างของต่อ คิดต่อเจ้าคือเพิงต่อด่าง คิดต่อเจ้า หากคิดต่อทั้งต่อ คือต่อเผิงห่วงเทิง แล้วก็สูดไปซ้ำ คิดต่อมิมกำพร้าสิพาเผิงลักหนีสั่นแล้ว นี่เป็นคำผญาผญาอีสานเนาะ คิดต่อพี่มันก็เป็นหิมฮี คิดต่อน้อง มันก็เป็นล่องคอง คิดต่อโต ก็โปโลพ้นเพิ่น คิดต่อเจ้าเอาแน่บ่มีว่าง คิดต่อนาง ว่างคิดต่อนางวางใดสิเอาอ้าย คิดต่อหน้าให้หลง ฝนตกลงน้ำบ่อยู่ คิดต่อเจ้าผู้ฮู้คิดต่อสู้ผู้นี้ย่านมีสู้หมื่นคนสั่นแล้ว คิดต่อคุ้ยบักเล่น้อย สิจำไถเข้ามาใส่ คันบ่ลงให้ลงสิไถขึ้นให้โพ้นพุ่นแล้วพี่น้องเอ๋ย ผญาอีสานเนาะพี่น้อง ฟังกันไป บั้นใจประสงค์ ใจประสงค์แล้วเมืองแก้วกระดันฮอด ใจประสงค์ยอดแก้วในถ้ำกะก้นหา ใจประสงค์สร้าง กลางดงกะว่าทง ขั้นแม่นใจ ขี้ข้านกลางบ้านกะว่าดงสั่นแล้ว ใจประสงค์ใส่หมอน ใจประสงค์ใส่หมอน จังค้อนมอนค้อนมอนนำทรง ใจประสงค์ใส่หมอนจึงค้อนมอนนำทรง ใจประสงค์เฮ็ดหน้า ห่วมแล้วจังค้อนกาแข่งฝนสั่นแหล้วนะ ใจประสงค์ใส่ไม้ คอย สิเข็นขวนต่างขวนคม ใจประสงค์ต่อไม้คอยสิเข็นขวนคม ใจประสงค์เข็นไฟ สิแปลงหลาลงข้าง สิแปลงหลาลงข้าง ใจประสงค์ห่างแล้วสิแปลงบ่วง บ่วงหัดขาสั่นแล้ว ใจประสงค์เข็นฝ่าย สิแปลงหลาลง ควางลงควางใจประสงค์ห่างแล้วสิแปลงบ่วง ใจประสงค์ห่างแห้ว ห่างแห้วสิแปลงบ่วงหัดขาสั่นแล้วเจ้านา ใจประสงค์ใจประสงค์ส่ง กางเกงสิซื้อใส่ ขา ได้ซบสอด ส่งแขน ได้สบสอด กางเกงที่ซื้อใส่ ขา ได้ซบสอดส่ง แขนได้ซบสอดเสีย ตายแล้วก็บ่แหนงดอกนา ใจประสงค์ ส่งกางเกงก็ซื้อนงคันบ่มีแท้ๆใบไม้ก็สินงแทนซั่นละวะ ใจประสงค์อยากได้น้ำ จังค้อนคุมาหา ใจประสงค์ปูปลาจังแต่งด่างลงซ่อนอันนะพี่น้องเอ๋ย นี่คือความใจประสงค์ ใจประสงค์ของ ผู้บ่าวผู้สาวว่าเกี่ยวกัน อืม ผู้สาวผู้บ่าวว่าเกี่ยวกัน ใจประสงค์อยากได้น้ำ จึงค้อนคุมาหา ใจประสงค์ปูปลาจังแตงด่างลงซ่อน จุแตงด่างลงซ่อน ใจประสงค์ต่อเจ้า ไผกวนกับบ่คุณ ใจประสงค์ต่อเจ้าไผกวนกับบ่คุณ ใจมันใสต่อเจ้า ไผต้องคุณบ่เป็นสันแล้ว ใจประสงค์ตั้ง น้ำนั่งทุกบาทยางสิบ่ว่างนาดน้อง ไล่ทิ่มให้แก่ไผเจ้าเอ๋ย ใจประสงค์ตั้งฟังธรรมพระเจ้าเทศ บ่ได้ยกโยกย้าย เสมอสร้างเคียนโขงดอกนา ใจประสงค์ตั้งหวังส้มแก้มอ่อน ไผสิส้มก่อนอ้าย อ้ายค้องถ่า ทั้งถ่าเบิงมือ ไผ สิเพศ ไผสิเพพังมั่ง ฝาแดนกลางให้ขาดคอง ไผสิเพพังมั่งฝาแดนกลางให้ขาดทอง ฟังถึงอูแองน้ำ พังถึงอูแองน้ำให้เป็นเพียงทั่วกันให้เป็นเฟียงทั่วเฮียน แท้แล้ว ใจประสงค์ตั้ง หวังส้มแก้มอ่อนไผที่ส้มก่อนอาย ข้องถ่าเบิงมือ ไผสิเพพังม่าง ฝาเดียนขังให้ขาดทอง พังเทิงอูแองน้ำให้เป็นเฟียงทั่วเฮียนแท้แล้ว ใจประสงค์เจ้าใจเดียวเด็ดเดียวไผสิมาเกี่ยวของตัวข่อยกะบ่เหลียว คิดต่อคนเดียวเจ้า เป็นคู่ข้องแสน เป็นคู่ข้องแสนชาติข้าสิตายย้อนเจ้า ข้ามแล้วบ่ว่าสังเจ้าเอ๋ย นี่แหล้วมันเป็นผญาอีสานเป็นคำกรผญาอีสานญาติโยมพ่อแม่พี่น้อง เออเว้ากันก็เป็นอันนั้นว่าที่ผู้ ค้นคว้าดึกดำบรรตั้งแต่ก่อนผู้ค้นคว้าเอามาไว้เรียบเรียงมาไว้นั่นก็ ดีมาก ที่บ่ไล่ปะถิ่มภาษาอีสานคำโค้งของอีสานหรือเป็นผญาอีสานตั้งแต่เก่าแต่ก่อนโบราณของเฮา มีผู้สืบทอดเอาไว้ เพื่อจะให้ลูกหลานได้ จดจำ ได้จื่อได้ฟังเอามาเป็นบท คติเตือนใจหรือเป็นคำโค้งคำกร ต่อไป ให้ลูกหลานทุกคนจงพยายามสะสมเอาไว้คำกรภาษาอีสานของเฮาเป็นผญาหรือคำโค้งตรงโตยจังซี่ล่ะขอฝากไว้กับพ่อแม่พี่น้องญาติโยมทุกคนทุกคน คลิปนี้ขอ จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนสาธุ